สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนสาธิตอนุบาลราชมงคล วันนี้ดิฉันรับหน้าที่เป็นครู เห็นแต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่พนักงานจับหมานะคะเป็นครูค่ะ ชื่อครูติ๋วค่ะ เปิดเรียนวันแรกมาดูกันสิว่าจะมีใครมาเรียนบ้าง พบกับนักเรียนคนแรกกันเลยค่ะ
เฮ้ยสวัสดีครู
ครูบาอาจารย์มายกมืออย่างนี้ได้ไง
ทำไมอะครู
มันต้องทำความเคารพสวัสดีอย่างนี้
โรงเรียนเก่าไม่เคยสอนหรอครู
ดูครูเป็นตัวอย่างนะ สวัสดีค่ะ
จะก็ตั้งใจสอนนะครู
เธอก็ตั้งใจเรียนแฮ่ ฉันสอนคุณให้ดูครู แล้วแต่งตัวอะไรเนี่ย มันไม่เรียบร้อย ไปเอาเสื้อใส่ในกางเกงเลย
อ๋อเอาเสื้อใส่ในกางเกงแล้วก็ไม่บอกผมตั้งแต่แรก
ฉันละเบื่อจริงๆกับเด็กสมัยนี้ ท่าทางจะสอนยาก ฉันมีเบื่อ เฮ้ เสื้อหายไปไหน
อยู่นี่ไงครับคุณครู
เอาไปไว้ทำไมตรงนั้น
แล้วเมื่อกี้ครูว่าไงอ่ะ
เอาเสื้อใส่ในกางเกง เอาใส่อย่างครูนี่
อ๋อเอาเสื้อใส่ในกางเกงเขาไม่ได้เอาเสื้อใส่ในกางเกงเขาเรียกเอากระโปรงทับเสื้อ
เฮ้ เอาออกมาเลย เดี๋ยวตีเลย เป็นนักเรียน มายอกย้อนครู จำไว้คติของครู เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษาเพื่ออนาคต
อ๋อนี่คติครูผมก็มีคติส่วนตัว
คติอะไร
ถ้ารู้ว่าสอบตกทบหนี้ก็ไม่ใครกูถ้ารู้ว่าตอบได้เสียใจไม่ใครอยู่ถ้ารู้ว่าตกแน่เจอที่ไหนแทงแน่นะครู
แค่ พูดซะเสียวเลย ไปไปไปยืนใส่เสื้อตรงนู้นก่อน พบกับนัก เรียนคนต่อไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะครู นี่นักเรียนหรือแดนเซอร์จ๊ะนักเรียนสิคะครูแล้วนั่นพกอะไรมา
ชายฉีดรู้จักไหมคะครู
รู้จักแต่สมัยฉันนะเขาเอามาใส่น้ำดื่ม ไม่ใช่เอามาทาปาก ไหนไหนลองสวัสดีใหม่สิ
สวัสดีค่ะครู
แค่ ยังจะมาสวัสดีอย่างนี้อีกไปไปไปยืนรอตรงนู้นก่อนพบกับนักเรียนคนต่อไปกันเลยค่ะ โอ้สวัสดีจ้ะเขามาเขารู้จักสวัสดีครูแล้วเป็นไงถอนใส่บัวซะด้วยแหมถ้าก้มขนาดนี้แล้วก็ถอนสายยางซะเลยไหมครู สวัสดีจ้ะชื่ออะไรจ๊ะ อายอายผู้หญิงก็งี้แหละไม่ต้องอายลูกบอกมาเลยว่าชื่ออะไร อายอายไม่ต้องอายบอกมาเลยว่าชื่ออะไร เฮ้ยบิดอยู่นี่แหละคนหรือมอเตอร์ไซค์ถามว่าชื่ออะไร
ชื่อ เอาพ่อเรียกหรือแม่ดีคะ
เอาพ่อเรียก
เอาปากซอยหรือท้ายซอย
เอาปากซอย
เอากลางวันหรือกลางคืน
เอากลางวัน
เอา
เฮ้ย ถามชื่อนี่ลีลาถามว่าชื่ออะไร
ชื่อน้องชีเน่ค่ะ
อ๋อชื่อชีเน่นามสกุล
โสภาสถาพรอ่อนวิไลชไม้ชายตาอย่าได้เหลียวมองนะ
นะอะไร
นะจ๊ะ
แม่ ใช่เชียวแม่คุณไปไปไปยืนรอตรงนู้นก่อนพบกับนักเรียนคนต่อไปกันเลยค่ะ คนจัดแถวยืนกันให้เป็นระเบียบเรียบร้ มาทำอะไรเนี่ย
มาเรียนหนังสือครับ
มาเรียนหนังสือแล้วจะเรียนได้ไหมเนี่ย เคยเรียนมาหรือเปล่า
เคยเรียนมาแล้วครับ
เคยเรียนที่ไหนมา
นี่
อะไร
ลาทาวะ
ย่อมาจาก
ลาทั้งวัน
จริงนี่เหรอจริงๆชื่ออะไร
โอ้ยเขิน
ไม่ต้องเขินบอกมาเลยว่าชื่ออะไร
โอ้ยเขิน
ไม่ต้องเขินหน้าบอกเขาไปว่าชื่ออะไร
โอ้ยเขิน
ไม่ต้องเขินบอกมาเลยว่าชื่ออะไร เอ้ามันเสียเวลา บอกเขาไปว่าชื่ออะไร
ผมเนี่ยชื่อเด็กชายไอ้ครับ
อ๋อขอโทษขอโทษชื่อเด็กชายอุ้ยเขินนามสกุล
ถามอีกแล้ว
ยังไม่ได้ถามแต่ว่าชื่อเด็กชายอุ้ยเขินนามสกุล
ถามอีกแล้ว
โทจัดการ ชื่อเด็กชายอุ้ยเขินนามสกุล
ผมเนี่ยชื่อเด็กชายอุ้ยเขิน นามสกุลถามอีกแล้ว ครูไม่สอนแล้วก็ยังพูดไม่รู้เรื่องอีกเชีย
สูงอยู่สูงต่ำอยู่ต่ำทุกคนจัดแถว ต่อไปเป็นวิชาภาษาไทยรู้จักคำพังเพยกันหรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่นกิ้งก่าได้
ใครซื้อให้มันนะครู
ทอง ไม่ใช่ใครซื้อให้มามันเป็นคำสุภาษิตเอาเธอคนแรกเลยอยู่บ้านท่านอย่านิ่งอยู่ดาย
เปิดตาหนึ่งตายรู้แล้วไหม
แม่ เล่นซะเคิมเลยไม่ใช่อยู่บ้านท่านอย่านิ่งอยู่ได้ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นต่อไป น้ำท่วมทุ่งแม่ขุนยังชีพน้ำท่วมทุ่งเขา พูดหลงเหลงต่อไป น้ำมา
อาบน้ำกัน
น้ำมาปลากินมด น้ำลด
อุ๊ยอดอาบน้ำ
น้ำลดมดกินปลาเอาถูกถูกสักอันสิเธอน้ำขึ้น
ให้รีบตัก
ถูกต้องต่อไป เห็นช้างขี้
ให้รีบตัก
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
โอ้ก็มันจึงกปรกในมือ
เข็นครก
ไม่ เหนื่อย
เข็นครกขึ้นภูเขาโอ๊ยฉันไม่ไหวแล้ว ขอเปลี่ยนวิชาเรียนเลยหรือกันต่อไปเป็นวิชาดนตรีและการเคลื่อนไหว วันนี้ครูติ๋วจะมาสอนเต้นประกอบเพลงเดี๋ยวเด็กๆเต้นตามครูนะคะ
ครูติ๋วครับ โอเคไหมครับ
ฉันโอเคฉันโอเคลืมไปว่า60แล้ว
น่ารักมากครับแต่สงสัยครูแพรสงสัยเอาถุงมาทำอะไรลูกเอามาทำอะไรครับ
เอามาเผื่อ เข็มขัดขาดครับ
เพื่อเข็มขัดเส้นนี้ขาดเหรอจ๊ะครับสิลูกครับ
ค่ะ
โอ้แสดงว่าเต้นแรงครูเข็มขัดขาดโอ้ขอเสียงตบมือให้กับฮานี้แด่คุณครูติ๋วด้วยนะคะน่ารักมาก เดี๋ยวไปรับรางวัลนะคะเดี๋ยวเพราะว่าเห็นว่าผู้ใหญ่ว่ารางวัลต้องให้เยอะๆแน่เลยเพราะว่าน่ารักทุกคนเลยนะคะ